หลังจากเบรกแรกเราคุยกันถึงภาพรวมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นการประเมินผลกระทบจากสภาพัฒน์ฉากทัศน์ต่างๆความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเบรกนี้จะคุยกันถึงเรื่องของมุมมองของภาคเอกชนประเมินอย่างไรบ้างกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเกรียงไกร
ค่ะ
เธียรนุกูลบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้ก็ต้องจับตาเพราะว่าทั้งเรื่องของราคาพลังงานมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการขนส่งสินค้า
ค่ะ
ต้นทุนมันจะสูงมากขึ้นไปกว่าเดิมยิ่งสถานการณ์ลุกลามบานปลายก็จะยิ่งกังวลมากยิ่งขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วคุณเกรียงไกรก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางก็เป็นสมการที่ทุกคนรวมถึงภาคเอกชนและสภาอุตสาหกรรมเองก็ประเมินอยู่แล้วว่ามันเป็นหนึ่งในความเสี่ยงของปีนี้ที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่เพราะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมีเคสมีกรณีที่เคยเกิดขึ้นและมีปัญหาที่รออยู่อย่างหลังจากที่มีการโจมตีของอิสราเอลไปที่สถานทูตของอิหร่านอิหร่านก็บอกแล้วว่าจะมีการเอาคืนตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอิสราเอลทั้งโลกก็จับตาอยู่ว่าอิสราเอลจะเดินหน้าอย่างไรถ้ายังไม่มีการเอาคืนก็เชื่อว่าทุกอย่างอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รุนแรงและไม่เลวร้ายมากไปกว่านี้คุณเกรียงไกรเองก็มองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับแต่ก็มองว่าผลกระทบในเชิงจิตวิทยาแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้ผลในเชิงจิตวิทยามันเกิดขึ้นไปแล้วผู้คนตกใจครับแล้วก็ต้องประเมินกันว่าเดี๋ยวช่วงนี้หลังสงกรานต์ไปแล้วสถานการณ์โดยเฉพาะราคาน้ำมันในตลาดโลกจะขยับขึ้นมากน้อยแค่ไหนคือขึ้นแน่ๆแต่จะขึ้นแรงมากน้อยแค่ไหนตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ไปเกี่ยวข้องหรือกระทบต่อเรื่องของบ่อน้ำมันกำลังการผลิตน้ำมัน supply หรืออุปทานน้ำมันในตลาดโลกถึงแม้ปริมาณยังเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกไปแล้วราคามันจึงดีดตัวขึ้นนะครับเพราะหลายคนก็เชื่อว่าอิสราเอลน่าจะมีการเอาคืนครับอิหร่านเองก็เคยตอบโต้ว่าจะใช้ความรุนแรงมากไปกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างยังเฝ้าระวังอยู่ครับ
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์การสู้รบบานปลายนะคะซึ่งทางอิหร่านได้ประกาศแล้วว่าอาจจะมีการตอบโต้กลับนั่นก็คือการปิดช่องแคบฮอร์มุสค่ะแล้วก็คุณเกรียงไกรบอกแบบนี้นะคะบอกว่าช่องแคบฮอร์มุสถือเป็นช่องทางขนส่งน้ำมันกว่าครึ่งของโลกก็จะเป็นวิกฤตที่ใหญ่แน่นอนค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าชาติตะวันตกในทะเลแดงอันนี้ก็กระทบเศรษฐกิจแล้วไม่ว่าจะเป็นค่าระวางเรือเรื่องของ supply chain ต่างๆที่ต้องสะดุดนะคะดังนั้นผลที่ตามมาก็อาจจะเห็นราคาน้ำมันไปแตะที่หนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐถึงหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้เหมือนกันค่ะดังนั้นทางสอทมีข้อเสนอสามข้อนะคะฝากไปยังรัฐบาลให้เตรียมรับมือนะคะว่ามีแนวทางอะไรกันบ้างแนวทางแรกนะคะอาจจะต้องมีการเตรียมแผนบริหารความเสี่ยงการนำเข้าพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันที่ไทยนำเข้าจำนวนมากและส่วน ครึ่งหนึ่งนะคะส่วนใหญ่มาจากทางตะวันออกกลางด้วยอย่างปีที่ผ่านมาเราไปดูสัดส่วนกันนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยมีการนำเข้าน้ำมันจากที่ไหนกันบ้างครึ่งหนึ่งเลยนะคะนำเข้าจากทางตะวันออกกลางก็จะเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาอุดิอาระเบียกาตาร์คูเวตแล้วก็ประเทศอื่นๆในแถบนั้นค่ะส่วนทางตะวันออกไกลเราก็มีการนำเข้าถึงร้อยละสิบหกนะคะอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็เวียดนามส่วนแหล่งอื่นๆก็จะมีสหรัฐอเมริกาแองโกลาแล้วก็รัสเซียอันนี้อยู่ที่สัดส่วนร้อยละสามสิบสี่ค่ะ
ประเด็นที่สองคือเรื่องภาคการท่องเที่ยวครับการท่องเที่ยวของเรากำลังฟื้นตัวกลับมาเห็นได้ชัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวตั้งแต่ต้นปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงกรานต์ก็ยิ่งมีคนเดินทางเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นผลกระทบในเชิงจิตวิทยาอย่างที่เรียนไปตอนต้นเพราะฉะนั้นอยากฝากให้รัฐบาลติดตามหนึ่งคือติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและสองคืออาจจะต้องมีการหานักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดใหม่ๆเข้ามาทดแทนถ้าหากว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางมีปัญหาแล้วเข้ามาประเทศไทยน้อยลงเพื่อไม่ให้ภาคการท่องเที่ยวของเราเสียโอกาสนะครับนั่นคือประเด็นที่สองข้อเสนอข้อที่สามคือเรามองว่าไทยยังมีโอกาสในเรื่องของสินค้าอีกหลากหลายครับโดยเฉพาะอาหารเพราะถ้าหากว่าเกิดวิกฤตขึ้นอาหารจะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นก็อาจจะเป็นโอกาสของประเทศไทยในการส่งออกสินค้าอาหารไปยังหลายๆประเทศที่จะมีปัญหาขาดแคลนถ้าหากว่าเกิดภาวะสงครามหรือความรุนแรงลากยาวมากไปกว่านี้ครับอีกมุมหนึ่งไปฟังจากคุณอิสเรศรัตนดิลก ณ ภูเก็ตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าตอนนี้ทุกฝ่ายต้องติดตามสถานการณ์และวิเคราะห์ผลกระทบอย่างใกล้ชิดนะครับในระยะสั้นอาจจะต้องมีการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนทุกภาคส่วนส่งเสริมเรื่องของการ energy efficiency หรือว่าการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพให้มากที่สุดการประหยัดน้ำมันการประหยัดพลังงานและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมครับ
อันนี้คือระยะสั้นนะคะในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยมีการสนับสนุนนะคะนโยบายลดการพึ่งพิงการนำเข้าน้ำมันดิบแล้วก็ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานทางเลือกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานที่ประเทศไทยเราสามารถผลิตเองได้ไม่ว่าจะเป็นเอทานอลนะคะโดยการผลักดัน อี ยี่สิบ แทน อี สิบ แล้วก็ส่งเสริมไบโอดีเซลรวมไปถึงส่งเสริมในการลดต้นทุนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำในภาคการเกษตรด้วยทั้งอ้อยมันสำปะหลังและปาล์มน้ำมันอย่างจริงจังด้วยนะคะทางด้าน demand เองก็อาจจะต้องมีการส่งเสริมในภาคการขนส่งอื่นๆนะคะพวกรถใหญ่ๆอย่าง อี วี Truck แล้วก็ อี วี Bus มากขึ้นแทนการใช้พลังงานน้ำมันหรือว่าพลังงานฟอสซิลนะคะอันนี้ทั้งทางบกทางรางทางน้ำทางถนนอะไรอย่างนี้ต่างๆด้วยเพื่อที่จะประหยัดพลังงานมากขึ้นค่ะและที่สำคัญก็อาจจะต้องมีการรวมกลุ่มในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยเพื่อที่จะมีอำนาจต่อรองกับผู้ค้าน้ำมันด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะต่อรองกันเป็นรายซึ่งพลังอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่ามีการรวมกลุ่มในประเทศอาเซียนตรงนี้ก็อาจจะทำให้อำนาจต่อรองนั้นเพิ่มมากขึ้นด้วยทางด้านของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือไปดูผู้ส่งออกกันบ้างนะคะอย่างคุณชาญชัยเจริญสุขค่ะประธานสรทก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะว่าสถานการณ์ความขัดแย้ง ในอิสราเอลแล้วก็อิหร่านในตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีการลุกลามบานปลายแน่นอนนะคะก็อาจจะส่งผลกระทบการส่งออกของประเทศไทยไปตะวันออกกลางด้วยก็จะต้องดูว่าส่งผลกระทบในการขนส่งทางทะเลโดยเฉพาะเส้นทางทะเลแดงด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็ตอนนี้มีความกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตลาดตะวันออกกลางก็เป็นตลาดที่สำคัญในการส่งออกของบ้านเราไปนะคะเราก็กำลังเติบโตดีอย่างต่อเนื่องด้วยเรามีสัดส่วนส่งออกไปตะวันออกกลางนะคะถึงร้อยละห้าถึงร้อยละเจ็ดซึ่งตรงนี้ก็ถ้าสถานการณ์ยังลุกลามก็อาจจะทำให้ตัวเลขตรงนี้สะดุดลงได้ค่ะ
สิ่งที่กลุ่มผู้ประกอบการส่งออกเขาบอกต้องตัดตอกต้องติดตามเนี่ยก็มีสองเรื่องด้วยกันแน่นอนครับเรื่องของการส่งออกผลกระทบถึงแม้ว่าณตอนนี้ผลกระทบยังไม่มีนะครับเพราะว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ยสินค้าที่ส่งออกไปในตะวันออกกลางเนี่ยส่งไปเรียบร้อยแล้วไตรมาสสองออเดอร์คำสั่งซื้อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้หลังจากเทศกาลรอมฎอนจบสิ้นไปตั้งแต่สิบเมษายนสินค้าใหม่ออเดอร์เริ่มเข้ามาแล้วแต่ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้ออันนี้จะกระทบต่อการส่งออกของไทยในระยะต่อไปแน่ๆเพราะคาดการณ์ว่าคำสั่งซื้อสินค้าจะค่อยๆลดลงไปครับและถ้าหากว่าสถานการณ์บานปลายต่อไปในกรณีที่มีการโจมตีเรือขนส่งสินค้าในทะเลแดงแล้วมีการหยุดเดินเรือสถานการณ์จะวกกลับไปเหมือนกับตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะตอนนั้นจะมีสถานการณ์ปัญหาการส่งสินค้าไปทางประเทศทางฝั่งยุโรปประเทศทางฝั่งทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าความรุนแรงมันขยายวงออกไปกว้างมากยิ่งขึ้นจะส่งผลต่อการส่งออกของไทยเห็นชัดๆประมาณปลายไตรมาสที่สองต่อเนื่องถึงไตรมาสที่สามส่วนตัวเลขเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงเดือนไตรมาสที่สองนะครับการส่งออกของไทยยังไปได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยุติได้เร็วกระทบต่อการส่งออกของเราก็คงจะน้อยหน่อยแต่ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนั้นกระทบไปมากขึ้นขยายวงกว้างมากขึ้นการกระทบต่อการส่งออกก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากครับ
เราจะต้องจับตาเรื่องของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นด้วยนะคะตอนนี้ราคาน้ำมันยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไม่ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะอยู่ที่เก้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะแล้วก็มีความคาดหวังว่าจะไม่แตะหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลค่ะเพราะว่าไม่งั้นต้นทุนของผู้ส่งออกก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะในขณะที่สถานการณ์ค่าระวางเรือตอนนี้เนี่ยเท่าที่ตรวจสอบนะคะยังปกติแล้วก็ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีการหยุดเดินเรือในพื้นที่นั้นหรือเปล่ารวมไปถึงค่าระวางเรือก็ราคาค่าระวางเรือก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าทางสรทเองก็มีการหารือร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์แล้วก็ค่าระวางเรือต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ